สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องน้อยร้อยเรื่องจะมาสอนถักกระเป๋าทรงเรือสะพายข้างใบใหญ่ขนาด สิบสี่จุดห้า นิ้วกันนะคะ ไปติดตามรับชมกันเลยค่ะ เริ่มจากการถักโซ่ทั้งหมด สิบแปด โซ่นะคะ พอครบ สิบแปด โซ่เราจะเว้นช่องที่หนึ่งไปลงช่องที่สองนะคะ ถักธรรมดาไปจนสุดเลยค่ะ พอถักสุดเราก็มานับโซ่ดูนะคะ จะเหลือ สิบเจ็ด โซ่ค่ะ ปกติเวลาพลิกกลับด้านเราจะลงช่องที่หนึ่งเลยนะคะ นี่ค่ะ ลงช่องที่หนึ่งแบบนี้ค่ะ แต่คราวนี้เราจะไม่ทำแบบนี้นะคะ เราจะถักขึ้นหนึ่งโซ่ค่ะ แล้วเว้นช่องที่หนึ่งไปลงช่องที่สองนะคะ แบบนี้ค่ะ แล้วก็ทำทุกๆแถวที่เรากลับด้านนะคะ สาเหตุที่เราขึ้นโซ่ก็เพราะว่าต้องการให้ก้นกระเป๋าออกมาเป็นสี่เหลี่ยมแผ่นเรียบสวยงามนะคะ ปกติถ้าถักสองแถวเราก็จะได้เป็นหนึ่งคู่นะคะ แบบนี้ค่ะ หนึ่งคู่ตรงนี้ค่ะ เราจะถักทั้งหมด สิบเจ็ด คู่นะคะ พอครบ สิบเจ็ด คู่เราก็จะถักรอบแผ่นนะคะ โดยเราจะซ้ำทั้งมุมซ้ำแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ ซ้ำลงตรงมุมทั้งสี่มุมเลยนะคะ แถวนี้ พอถักครบรอบแล้วนะคะ ขึ้นแถวต่อไปเราจะเกี่ยวเส้นเดียวแบบนี้ค่ะ โดยจะไม่มีการเพิ่มใดๆทั้งสิ้นนะคะในแถวนี้ พอครบรอบแบบนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาขึ้นแถวต่อไปเลยค่ะ โดยแถวต่อไปเราจะเกี่ยวสองเส้นนะคะ เราจะถักทั้งหมดสามแถวค่ะ โดยแถวนี้เราจะเพิ่มด้านซ้ายกับขวาอย่างละหนึ่งนะคะ แถวนี้ แถวที่สองนี่ค่ะนี่ค่ะ เพิ่มแบบนี้ค่ะ ทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวานะคะ นี่ค่ะ เราจะถักทั้งหมดสามแถวแบบนี้นะคะ ต่อไปก็จะเป็นการขึ้นลายค่ะ สรุปรวมๆแล้วเราจะทำก้นแผ่นก้นทั้งหมดสิบเจ็ดคู่นะคะ แล้วเราก็จะเพิ่มทั้งหมดหกที่ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็หกค่ะ เราจะเพิ่มทั้งหมดหกที่นะคะ แล้วเราก็มาขึ้นลายกันเลยค่ะ โดยพันหัวเข็มเว้นช่องที่หนึ่งไปลงช่องที่สองค่ะ นำลูกปัดเข้าในเข็มค่ะ แล้วก็ถักธรรมดาลงช่องเดิมค่ะ แล้วก็ถักธรรมดาช่องถัดไปค่ะ พันหัวเข็มเว้นหนึ่งช่องค่ะ เอาลูกปัดใส่ในเข็มค่ะ ถักธรรมดาช่องเดิมค่ะ แล้วก็ถักธรรมดาช่องถัดไปค่ะ พันหัวเข็มเว้นหนึ่ง ทำแบบนี้จนครบรอบนะคะพอถักครบแล้วรอบแล้วเราขึ้นแถวต่อไปเลยค่ะ ปกติเราจะลงธรรมดาช่องนี้นะคะ แล้วเราก็พันหัวเข็มเว้นหนึ่งช่อง มันจะมาลงตรงนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าเราลงตรงหัวลูกปัดแบบนี้ ลายที่ออกมาได้ก็จะเป็นลาย ลายแบบนี้ค่ะ ถ้าเราลงตรงช่องนี้ลายของลูกปัดที่ออกมามันก็จะตั้งตรงเหมือนกระเป๋าใบสีเหลืองนี้นะคะ แต่วันนี้เราต้องการให้ลูกปัดออกมาเป็นลายเฉลียงแบบนี้ค่ะ ฉะนั้นเราก็ต้อง ดึงออกหนึ่งช่องค่ะ เพื่อที่ต้องการให้ลูกปัดมาลงช่องนี้ค่ะ นี่ค่ะ ดึงออกหนึ่ง โซ่ค่ะ แล้วก็พันหัวเข็มเลยค่ะ พันหัวเข็มเว้นหนึ่งมาลงตรงนี้ค่ะ เพื่อที่จะให้ลูกปัดอยู่ตรงกลางระหว่างลูกปัดแถวแรกค่ะ พอจะขึ้นแถวที่สามนะคะ เราก็จะทำเหมือนกับเมื่อกี้ค่ะ ทำเหมือนกับตอนที่จะขึ้นแถวที่สองนะคะ โดยเราที่ โดยที่เราจะไม่ลงธรรมดาช่องถัดไปนะคะ คือเราจะพันหัวเข็มแล้วเว้นหนึ่งช่องเลยค่ะ นี่ค่ะ ข้ามมาแบบนี้เลยค่ะ เพื่อที่จะให้ลูกปัดอยู่ตรงกลางระหว่างลูกปัดแถว แถวก่อนหน้านี้ค่ะ ทำแบบนี้ไปทุกๆแถวนะคะ ตรงช่วงรอยต่อ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ จะมาสอนวิธีขึ้นปากและทำสายค่ะ สวัสดีค่ะ